สวัสดีครับ หมูแช่ไว้นาน มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่น เรากำจัดกลิ่นหมู วิธีง่าย ไปดูกันเลยครับ ง่ายๆครับ แรกเราทำการล้างก่อนนะครับ ทำการล้างน้ำก่อน ตามด้วยน้ำส้มสายชู บีบลงไป น้ำส้มสายชูนะครับบีบลงไปแช่เนื้อก่อนนะครับ มันมีกลิ่นมันเหมือนเก็บจะเน่าละ ย่างไม่ได้นะครับตัวนี้ ปิ้งก็ไม่ได้นะครับต้องทอดอย่างเดียวกลิ่นหาย เครื่องเยอะๆเครื่องก็จะมีพริกไทยกระเทียมหมัก แล้วก็เสริมด้วยเกลือนะครับเกลือ ตามด้วยเกลือนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสิบ ถึงยี่สิบนาทีนะครับ หมู แล้วเรา มาล้างออก กลิ่นก็จะหายไป ทิ้งไว้ก่อน เราจะทำการ ทอดนะครับหมูที่ จะเสียแล้วมีกลิ่นนะครับพริกไทยนะครับ ตามด้วยกระเทียมกระเทียมนะตามด้วยกระเทียม กระเทียมลงไป
เดี๋ยว ข้าวหมูก่อน
โขลก หมักหมูเราเติมน้ำสักหน่อยนะครับ เติมน้ำก่อน ตามด้วยกระเทียม กระเทียมกับพริกไทย ผงชูรส ตามด้วยน้ำตาล หมูนี่มันชอบหวานนะครับ เน้นหวานไม่ต้องเน้นเค็ม ตามด้วยซอสหอย เกลือ นิดหน่อยเดี๋ยวมันเค็ม เกลือ แล้วก็ ผัดทอดจิ้ม ซีอิ๊วดำเจ้าเด็กสมบูรณ์ นี่ จบเลยครับจบแล้ว
เห็นในหมูอยู่เนี่ยใส่เอา
แล้วก็
นี่อะไรคืออะไร นะ
ทิ้งแล้วก็เขย่าก่อน
พริกแบบเนี่ย
อืม
สองอย่างเลย
ไว้สิบถึงยี่สิบนาที ทำการล้าง เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย แล้วก็ไปหั่น หอมสะใจ ลงครับ พร้อมโคเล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 
ทอดเลย
เออ เสร็จจากหมักก็ทำการบรรเลง เปิดไฟกลางๆต้นน้ำมันให้เดือดสโล ทำการจวดจวดสักหน่อย ก็จวดลงเลย เสร็จแล้วก็มีกับเกี้ยมเหล้าขาว จวด จะได้เต็มกระทะจุ่มบุ่มแบบนี้นะครับ น้ำมันเยอะจวดลงไปอีก จวดลงไปอีกน้ำมันเยอะเอ่อน่ากินไหมล่ะครับพี่น้อง